อ่าค่าแท็กซี่หกสิบบาทเนาะเดี๋ยวผมโอนให้ลุง
นี่นี่นี่โอนกสิกรนะลูก
ครับเดี๋ยวผมโอนให้ลุงหกร้อยเนาะ ลุงจะได้ได้ค่าเช่าด้วย
โอ้ยพ่อหนุ่ม
โอเคไหม โอเคไหม
พ่อหนุ่ม
ฮะ
ทำอะไรก็ให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูก
ครับผมอยากให้ลุงแบบ
นี่
ได้ค่าเช่ารถแล้วก็กลับบ้านพักผ่อน
วันนั้นเขาก็ มีคนคนนึงผู้หญิงเขาบอกลุง ให้ไปค่ารถลุงแล้วลุงต้องกลับเลยนะ อยู่พระรามเอ้ยอยู่รามสอง
บ๊ายบายครับลุง
เรื่องดีๆ Recap
คุณผู้ชมคะเรื่องดีๆ Recap วันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของคุณลุงคนหนึ่งนะคะที่จะบอกว่าสู้ชีวิตมากๆค่ะอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วแต่ก็ยังมีการขับแท็กซี่นะคะเพื่อหารายได้เลี้ยงดูตัวเองค่ะแต่ปรากฏว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าอดเอ็นดูไม่ได้คุณผู้ชม ทั้งวันเนี่ยคุณตาค่ะวิ่งรถได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ผู้โพสต์ TikTok รายนี้เขาก็เลยตัดสินใจนะคะมอบเงินให้กับคุณลุงเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายเป็นค่าเหมือนว่าค่าเช่ารถแท็กซี่ในวันนั้นค่ะคุณลุงเนี่ยดีใจร้องไห้ถึงขนาดที่โอ้โหปาดน้ำตากันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ทำเอาโลกโซเชียลน้ำตาซึมไปตามๆกันค่ะหลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปต้องบอกว่าสุดซึ้งคุณผู้ชมหลังจากที่มีคุณลุงคนหนึ่งค่ะวัย แปดสิบเอ็ด ปีเขาทำอาชีพขับรถแท็กซี่โดยในคลิปค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเห็นได้นะคะว่าคุณลุงเนี่ยขับรถทั้งวันเลยแล้วเหมือนว่าได้รับผู้โดยสารเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะคะทั้งวันเนี่ยตั้งแต่เช้าจนค่ำนะคะได้เงินแค่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นแล้วก็ค่ารถในรอบนี้เนี่ย เหมือนที่ผู้โดยสารท่านนี้นะคะนั่งมาเนี่ยก็หกสิบ บาทเองก็ทั้งวันได้อยู่หนึ่งร้อยหกสิบนั่นแหละค่ะซึ่งทางด้านเจ้าของคลิปเนี่ยที่เป็นผู้โดยสารก็เลยสอบถามเรื่องราวชีวิตของคุณลุงนะคะก่อนที่จะบอกว่าเนี่ยตัวเขาเองทำการโอนเงินให้คุณลุงไปจำนวนหกร้อยบาทเพื่อให้คุณลุงเนี่ยได้ค่าเช่ารถโดยหลังจากที่คุณลุงได้ยินประโยคดังกล่าวค่ะคุณลุงก็รีบพนมมือขึ้นมานะคะพร้อมกับอวยพรบอกว่าพ่อหนุ่มทำอะไรก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูก ซึ่งหลังจากที่ลงรถมาแล้วค่ะคือผู้โพสต์เนี่ยเขาก็หันกลับไปดูนะคะว่า คุณลุงเนี่ยมีปฏิกิริยาเป็นยังไงแต่ปรากฏว่าคุณลุงเองไม่ได้รีบร้อนขับไปไหนค่ะยังคงจอดรถอยู่แบบนั้น ได้แต่ทำการร้องไห้แล้วก็ปาดน้ำตาอยู่นานสองนานนะคะไม่ได้ออกรถไปไหนคุณผู้ชมอาจจะด้วยความที่ซาบซึ้ง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทำเอาชาวเน็ตที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวเนี่ยก็พูดถึงเรื่องราวนี้เป็นอย่างมากจนกลายเป็นคลิปที่จะบอกว่าเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ที่คนพูดถึงอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะหลายคนที่ได้ดูเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างแพร่หลายนะคะแล้วก็อวยพรรวมถึงขอบคุณเจ้าของคลิปหรือบางคนก็ถามหาพิกัดแล้วก็ช่องทางการรับบริจาคเพื่ออยากจะสมทบทุนให้กับคุณลุงนะคะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยบอกว่า ทุกวันเวลาตีห้าถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยให้คุณลุงแวะมารับประทานข้าวมารับข้าวแล้วก็รับน้ำที่ร้านหนูได้เลยนะคะ ร้านเนี่ยมีเหมือนว่า เหมือนมีแถวแถวสาขาแถวแถวตลาดบางใหญ่ค่ะอยู่ตรงสะพานลอยเลยยินดีที่จะช่วยในเรื่องของอาหารให้คุณลุงนะคะ บ้างก็บอกว่าเราเคยเจอคุณลุงด้วยค่ะในกรุงเทพค่ารถเราสี่สิบห้าตอนนั้นเนี่ยเราให้คุณลุงไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทเพราะว่ามีเงินสดแค่นั้นเราก็เลยให้หมดเลยแล้ววันนี้มาเห็นคลิปนี้อีกก็รู้สึกว่าอยากจะเจอคุณลุงอีกแล้วก็อยากช่วยคุณลุงอีกครั้งหนึ่งบางคนก็มองนะคะบอกว่าน้ำใจงามมากๆเลยค่ะสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับขอให้คุณลุงเนี่ยเจอแต่กัลยาณมิตรที่ที่ดีๆมีลูกค้าเยอะๆผู้ให้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเจริญเจริญนะคะเราคือทีมเดียวกันค่ะขอให้มีความสุขมากๆทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะชื่นชมครับขอให้ผู้ให้เนี่ยถูกหวยนะการเป็นผู้ให้มีความสุขมากจริงๆมันรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจรู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นเกราะป้องกันให้เขาเลย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของเจ้าของโพสต์เองนะคะก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวค่ะบอกว่าคุณลุงเนี่ยตอนนี้อายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วแต่ยังทำงานอยู่เลยลุงบอกว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็ไม่มีกินชีวิตนี้อาศัยอยู่กับยายสองคนที่ไม่อยากให้เลขบัญชีเนี่ยเป็นเพราะกังวลว่าคุณลุงอ่ะจะไม่กล้าใช้เงินแล้วก็ไม่อยากมีปัญหาในภายหน้าแล้วอยากจะขอขอบคุณสังคมที่เห็นความจริงใจของตัวเองแล้วก็มีน้ำใจซึ่งกันและกันแค่เห็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ก็น่ารักแล้วซึ่งเอาเป็นว่าถ้าใครนะคะได้เห็นคุณลุงรายนี้ก็ถือช่วยได้ก็ช่วยกันไปค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่โอ้โหโลกโซเชียลเห็นแล้วก็ใจฟูเลยค่ะ
เรื่องดีๆRecap
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวันอย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ